สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้ ผมก็พาท่านผู้ชมไป หาผึ้งหามิ้มครับ เจอแล้วครับรังแรกครับ ในป่ายางนะครับ เดี๋ยวผมจะถ่ายกล้องหลังให้ดูครับ เดี๋ยวตอนนี้ผมเดินเข้ามาในป่ายางแล้ว นี่นะครับ ป่ายางที่เรากำลังเดินไปครับ ไปกันเลยครับ ไป ก็อยู่เกือบสุดป่ายางครับ
มีลูกน้องหมามาด้วยครับ
มีรังหนึ่งครับเดี๋ยวค่อยหาใหม่ ตอนนี้เจอไปแล้วรังหนึ่งแล้วก็เอาอุปกรณ์ตีผึ้งตีมิ้มไปครับ
จะไม่
ไปครับ เดี๋ยวไปเจอกันที่รังผึ้งนะครับ ครับใกล้ถึงแล้วครับ ตอนนี้ เตรียมพร้อมนะครับ นะครับ กระดาษลังจุดไฟครับ อ้าวไม่ใช่ จุดอะไรนะ
ทำไมควัน
เดี๋ยวทำให้เป็นควันครับ
ใกล้ถึงแล้วใกล้ถึงแล้ว
ตอนนี้ใกล้ถึงแล้วครับ นี่นะครับ เจอแล้วครับ
เดี๋ยวเสียงนะ ปอดลม
เอ้า จับหูด้วยก็ไม่ได้นะ
นี่ครับ ขึ้นเลย โอ้ย คนจะเมาแล้วเนี่ย คนสิเมาควัน
อุ้ยไปแล้วไปอยู่แล้ว
อุ้ย พุ่มนี่แข็ง กิ่งแข็งจัด
มีสองมือเลย โอ้บาเสื้อหนอกนี่ไหม ไปไปไปตัดตัดขึ้นสบายเลยครับ ตัดหงาใกล้ๆออกก่อน หงาน้อยๆเออ ตัดเถาวัลย์พันเกี่ยวจากรถด้วยเออ
อู้ รังยักษ์มากครับ โอ้ยรังโคตรใหญ่ รังนี้กลัวควันหรือเปล่าเนี่ย อยู่แล้ว อืม
แบบที่แซ่บ
จักรจีขึ้นไป
ค่อยๆออกนะครับว่าหางมันจะใหญ่ไหม
ใน
ไม่ใช่หัวน้ำหวานว่าผิด นี่มันรัง
เอ้า
นี่มันรังเข้าใจไหม โบไม่ชอบเข้าใจไหม
อือพยายามให้กล้องมองเห็น
ต้องจุดไฟใหม่หรือเปล่าไฟน่าจะดับไปแล้วควันก็ไม่มี
จุดไฟไหมก่อน
คุณครับสวัสดีครับผม
เช็คอยู่ไหนวะ ไปเช็คไปเช็ค ไปเช็คอยู่ไหนวะ
จะมา
ไปเช็คอยู่ไหน เห็นบ่ จุดครบแล้ว
บ่แม่นหรอกเปลี่ยนเป็ด เปลี่ยนเป็ด มันเมาควนเมาควน
ตัดกิ่งรอบๆออกไปนะครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเกะกะขวางทาง
ของพึ่ง
พี่หมอกเชียนหมอก
เป็นนกเสียงนกหรือเป็ดหรือเป็ด การหาเรื่องของไอ้หมกโดนชัย
อืม มีกิ่งอะไรติดขัดไหมเนี่ย
ตัดกิ่งด้านล่างรังมันก่อนไหม
กลัวอยู่เด้อ
เป็นวัน
เบิ้งก่อนนะเนาะ
เฮ้ยตัวอ่อน
พี่กล้องมองไม่เห็น กล้องไปพิษรูปแบบรูปไปที่นี่ ตัดกิ่งออกก่อนอืม เฮ้ย
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
อืม
ไม่หนูใหญ่ตัวนี้
หนูใหญ่บ่
เดี๋ยวเดี๋ยว
ไว้ลูกคุกนะ
เชียนหมอก
หนูหน่อย
ซี เอ็น พี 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 พี
บอกแล้วจำจำชื่อไปเลย
หนูบ่ได้พาสุรีมาวันไรหนูคุก
บัตรจากเขาดีจะมักหมูกับแมวนี่
P N P B N C บา
ได้แล้วครับ
จำกูเลย P A N C H P A N C H บอกแล้วว่าพี่ด่างจะไม่ได้หรอก
หนูพุกหน่อยหรือเปล่า
หนูคุกหน่อยเอ้ยเว้ยเบิ่งหมกยางไง
อาจจะเป็นลูกมันหรือเปล่าที่มันไหลเพราะหนูพุกไงมัน
หัวพี่บูม
ออกว่าออกว่าออกว่า อยากโดนต่อยหรือไงวะ <laughs> อยากถูกต่อยบ่
โอ้ยลังลังลังโอ้โหเรียบร้อยแบะเลย
โอ้โอ้เอ้ยเอ้ยยัง
ใหม่ๆเลยบางหัวขี่นั่นบางทีน่ะ ยางไงเลย
ตอดบ่
เออใช่โดนตอด
ขามึงมายิงนี่มาดักเอาได้เลย
มามามา
มาใส่นี่
ต้องเป่าควันครับ
เอาบ่วงมาใส่นี่ได้เลยขี่มึงใหม่ๆเลย
เค เดี๋ยวมาดักหนูครับเดี๋ยวมาดักหนูเจอ เฮ้ยเดี๋ยวจุดจุดไฟก่อน
ไปเลย
เสียออกมันก็อันนี้แล้วเดี๋ยวเนี่ยบอก
นะครับ บูมออกด้วยระวังตอด
เอาเนี่ยมาใส่เอาเอาบ่วงมาใส่ได้เลยแหละเนี่ย
เอากับดักมาใส่
แล้วก็จะมันไล่หนูหน่อยเลย
เป่า
ไปเดินไปเดินรอให้มันใหม่ก่อนเดี๋ยวมันสิดับ
ไปนี่ครับลมควันครับ เฮ้ยนี่อะไรวะไม่ได้หันกล้องไปตั้ง หามึงเอ้ย <laughs>
ตกไปเรื่อย
หัวน้ำก็สวยมากเลยครับ หัวน้ำบางอย่างสวยเลย
จี้ตัวให้มันไหม้ไปเลย
อุ้ยมันสิตาย
เดี๋ยวมูมันติดประเดี๋ยวต่างห้างไม่ได้
ไปถือกล้องมึง
มาครับ
ถือกล้อง
เห็นคนถือกล้องครับ
มาหามา เอา วางไว้วางไว้เดี๋ยว อย่าได้ให้เหม็นก่อนโอ้ ผมโดนพึ่งต่อยครับ ว่าเขายังคือพึ่งตอด
ไม่รู้ดิ
กูเอามือไปถือตัวมันแล้วมันก็ตอดมือกู เพราะมันทุรักทุเลอีหลีมันต้องเอามือไปโดนตัวมันเพราะว่า หายเขียว อูลังเลอะเทอะเลย
ถอยครับถอยครับจังหวะนี้ถอยครับ
ไปแล้ว
อือหือ ตกมาเป็นก้อนเลยครับจังหวะนี้
ไม่รอแล้วไปดีกว่า
โคตรใหญ่
ไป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  เก็บมันเลยครับ
เดี๋ยวเคลียร์ก่อน
เป็นก้อนอย่างนี้เลยนะครับ ถ่ายใกล้ไม่ได้นะครับถ่ายใกล้ไม่ได้เดี๋ยวจะโดนต่อย ไม่มีอุปกรณ์ครับมีแค่มือเปล่าแล้วก็เนื้อคนมนุษย์ธรรมดา บินว่อนแล้วครับเนี่ย อือหือบินว่อนเต็มครับ ครับบรรยากาศทุ่งนาครับ ตรงนี้หมาผมมันไปดูหนูตรงนู้นครับน่าจะมีหมายใส่หนูแล้วตรงนู้น
ไม้ดักหนู
โอ้ใช่ใช่ใช่ครับไม่ใช่ใสครับ
ไม้ดักหนู
ไป
คันจังเลย อุ้ยน่าอร่อย อุ้ยไม่อยู่แล้ว
นะครับเดี๋ยว เราได้มาแล้วครับจบภารกิจครับเพียงเท่านี้ครับ
อย่าเพิ่ง นะครับดูรัง สวยๆครับนี่ด้านนี้ดูครับหัวน้ำปิดตาครับ นี่รังสวยๆทำปกคลิปครับเนี่ย
ไป
ด้านนี้แล้วกัน เดี๋ยว
ปิด ปิดคลิปเลย
โอเคครับก็ใครชอบก็ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับขอบคุณครับเจ๋ว ไปบ๊ายบาย